สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมานำเสนอคุณสมบัติของแป้งมันหมีคู่ดาวว่ามีคุณสมบัติง่ายๆยังไงค่ะสำหรับใครอยากทำของกินที่มีลักษณะเหนียวนุ่มลื่นมัน ให้นึกถึงแป้งมันหมีคู่ดาวได้เลยค่ะ แป้งมันหมีคู่ดาวของเราเนี่ยบรรจุในถุงสีเขียว ทำขนมและอาหารอร่อยๆได้มากมาย อาทิ ลอดช่องสิงคโปร์ เต้าส่วน บัวลอย ครองแครงแก้ว ทับทิมกรอบ ขนมชั้น ทองม้วน ราดหน้า กระเพาะปลา หอยทอด
รู้ไหมคะว่าความเหนียวของแป้งมันมาจากอะไร ความเหนียวมาจากคุณสมบัติความหนืดของโมเลกุลแป้ง ซึ่งแป้งมันหมีคู่ดาวจะได้รับคำชมมากๆ เรื่องความหนืดเรียกได้ว่าอยู่ในระดับท็อปของวงการแป้งมันเลยค่ะ
ด้วยคุณสมบัติที่หนืดสูงของแป้งมันหมี่คู่ดาว ทำให้ใช้แป้งเพียงไม่มาก ก็ได้ความหนืดเหนียวที่ต้องการ จึงช่วยประหยัดต้นทุนในการใช้แป้งได้ค่ะ
นอกจากนี้โครงสร้างแป้งมันหมีคู่ดาว ส่วนใหญ่ประกอบด้วยโมเลกุลอะมิโลเพคตินที่เกิดผลึกยาก เมื่อทำให้สุกแป้งจะกลายเป็นเนื้อเจลใส ดูสะอาดตาไม่ขาวขุ่น ไม่อมแดง ทำให้สีสันอาหารดูเงา ใส น่าทาน ไม่ทำให้สีอาหารผิดเพี้ยน ลองดูภาพเปรียบเทียบนะคะ ของแป้งหมีคู่ดาวจะดูใสๆ ยกตัวอย่าง ทับทิมกรอบที่เคลือบด้วยแป้งมันหมีคู่ดาว เจลใสวิ้ง จะทำให้เห็นสีของแห้วได้อย่างชัดเจน อีกอย่างนะคะ แป้งมันของเรามีคุณสมบัติการเกาะติดที่ดี สามารถเกาะตัวแห้วได้หนาด้วยนะคะ แป้งมันหมีคู่ดาวมีจุดเด่นมากเรื่องให้ความเหนียวนาน ไม่คืนตัว ทนร้อน ลองดูกราฟนะคะ
ตัวอย่างง่ายๆของความไม่คืนตัว คือร้านราดหน้า เราจะเห็นว่าน้ำราดหน้าบางร้าน แม้วางทิ้งไว้สักพัก ก็ยังเหนียวข้นๆ ไม่เกิดปัญหาน้ำใสๆ แยกกับเจลแป้งใส ร้านราดหน้านั้นใช้แป้งมันที่มีคุณสมบัติเหนียวนาน ไม่คืนตัว ยิ่งสำหรับร้านที่ทำฟู้ดเดลิเวอรี่ ซึ่งร้านอาหารต้องใช้เวลานานกว่าจะถึงคนทาน
ใช่ค่ะ ตอนนี้จะเห็นร้านเครื่องดื่มฟิวชั่นที่นำเอาทับทิมกรอบ หรือลอดช่องสิงคโปร์ใส่เป็นท็อปปิ้งเครื่องดื่ม สมบัติความคงตัวของแป้งหมีคู่ดาวนี้ทำให้ทับทิมกรอบหรือลอดช่องสิงคโปร์แช่อยู่ในน้ำได้นาน โดยที่ไม่อืดไม่เละ เนื่องจากโครงสร้างเจลแป้งมันหมีคู่ดาว สามารถต้านทานการดูดน้ำที่เพิ่มขึ้นได้ค่ะ
และอย่างกุ้ยช่ายก็ใช้แป้งมันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ กุยช่ายสูตรแป้งบางที่นิยมกันมากตอนนี้ จะใช้แป้งมันเพื่อให้เนื้อสัมผัสนุ่มหนึบและคงสภาพนั้นไว้ได้นาน ไม่แยกน้ำออกมาค่ะ แป้งหมีคู่ดาวยังมีคุณสมบัติทนร้อนได้นานถึง เจ็ด ชั่วโมงเลยนะคะ หมายถึงแม้โดนความร้อนนานก็ไม่สูญเสียความหนืดไป ยังคงความหนืดอยู่ได้ ซึ่งบางร้านอาหารอย่างร้านราดหน้า หรือกระเพาะปลาที่ต้องอุ่นน้ำราดหน้าบนเตาตลอด การทนร้อนจะทำให้น้ำราดหน้าไม่เปลี่ยนสภาพ จึงไม่ต้องมาผสมปรุงน้ำราดหน้าบ่อยๆค่ะ
การไม่ต้องมาทำอาหารหลายรอบ ทำให้ประหยัดเวลาเตรียมอาหารหลายครั้ง ลดค่าเชื้อเพลิงในการเตรียมไปด้วย ว้าว รู้จักเลือกแป้งนี่ประหยัดได้หลายอย่างเลยค่ะ
แป้งมันหมีคู่ดาว ยังคงมาตรฐานการผลิตสูงสุดตามนโยบายแป้งทุกชนิดภายใต้แบรนด์หมีคู่ดาว นั่นคือคุณภาพที่ได้ต้องแน่นอนทุกถุง
แล้วแป้งมันแบรนด์อื่นๆ ทำไมไม่หนืดตลอดเหมือนกันล่ะคะ
คือแป้งมันหลาย ๆ แบรนด์เนี่ยมักมีคุณสมบัติความหนืดที่ไม่คงที่ในแต่ละล็อตสินค้า อันมีผลมาจากวัตถุดิบมันสำปะหลังที่แตกต่างกันในแต่ละฤดูกาลค่ะ จึงมีผลต่อคุณภาพหัวมันที่ไม่สม่ำเสมอ แต่แป้งมันหมี่คู่ดาว เราจริงจังในการควบคุมคัดเลือกวัตถุดิบทุกล็อตต้องได้มาตรฐานของเรา คุณภาพแป้งที่ได้จึงมีคุณภาพคงที่ตลอดเวลาค่ะ